นี่เป็นห่วงพี่น้อยจังเลย ไม่รู้ว่าป่านนี้พี่น้อยจะเป็นยังไงบ้าง ข่าวข่าวก็ไม่ส่งมาให้เรารับรู้ แม่ก็ได้แต่เป็นห่วงเช่นเดียวกัน อ้าว
ฮ่าฮ่าพี่มาแล้วน้องนิด มานี่
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนแรกยังดีกับฉันอยู่เลย
ตอนนี้เกมพลิกแล้ว
เกมพลิกแล้วเหรอ ฉันไปทำอะไรให้เนี่ย
ก็พี่ชายแก ควบคุมไปหมดแล้ว เฮ้ยทำไมสวยจังวะ ฉันจะฉุดตัวทำไม
จะฉุดตัวฉันไปเหรอ
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
มาเร็ว
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มา อันนี้เลย
เนี่ย
มา
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
โอ้ย
ฉันจะบอกให้นะฉันน่ะลูกกำนันไม่เคยกลัวใครเว้ย
เป็นผู้หญิงเหรอ นึกอยากจะตบก็ตบ
เอามา
คิดว่าเธอตบได้คนเดียวเหรอ ฉันไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอก แต่จมูกอันมีค่าของฉันน่ะ มันสามารถใช้งานได้บ่อยมากเลยนะ เอาเธอ อยากรู้มากเลย ว่าการตบของเธอเนี่ย กับจมูกของฉันน่ะ ดูซิคนด้านหน้าน่ะ เขาจะเชียร์ให้มือตบ หรือว่าจะให้หมูหอมหรือว่าจะให้ปากจูบ มาวัดกัน ระหว่างจมูก กับมือ ผู้ทมจะถือ ข้างใน ลองมาพนัน กันดูก็ได้ จะเชียร์ข้างไหน กันละนั่น แฟนคลับ เอส พี ใครเชียร์ระหว่างจมูก ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหม เฮ้ยบางนะบางอยู่นะ ใครเชียร์ให้จูบปรบมือหน่อยได้ไหม
ได้ ใครเชียร์ให้ตบขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
อันนี้ เอฟ ซี หนูไหมเนี่ย
อะไรนะ ใช้คำว่าอะไรนะ เอฟ ซี หนูไหม เอฟ ซี แพรวพราวก็เหมือน เอฟ ซี ซันแหละครับ
ใครเชียร์ให้จูบขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว เป็นไงเป็นไง
เป็นไงบอย
สุดยอด
จะเชียร์ข้างไหนกันละนั่น เดี๋ยวสันละจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
โอ้ยหลบ
เขาให้ทำมือก่อนเพิ่งไปมือไวแค้นอะไรวะเนี่ยเมียคาดแค้นอะไรวะ
แม่ขนตาเกือบหลุด
เดี๋ยวซันจะจูบ
เดี๋ยวแพรว
ไม่ไม่เออโอเคทำท่าพอบทบาท เดี๋ยวซันจะจูบ
อันแน่อันแน่อันแน่
อันนี้เขาให้ทำท่าไม่ได้จูบจริง
ก็ทำท่ายังไม่โดน
เออดี
เดี๋ยวซันจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
จะจูบ
ตบ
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 จูบ
นี่ไปเถียงไปเถียงนอกสันไป
เออ
รำคาญเหลือเกินอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวสันจะจูบ
เดี๋ยวแพรวจะตบ
ดังๆนะโบ๊ะไอ้โบ๊ะไอ้ฟันร่วงเลย
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
เอาเหอะแม่เก่งนานแล้วเฮ้ย
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
แม่ ถ้าไปกูดูดปากไปแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยไปกูไม่ได้
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ เสียให้หลบ
จวบ
ไม่ทัน
จวบเลยจวบเลย
ระนาดรัว
รัว โอ้ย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 
รับรางวัล
จวบ
เอพี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยจูบ
ตา
จูบ
ไม่ต้องยื่นส้นตีนเข้าไปหาเขาออกมาอย่าผายทำหน้ามันหน้าส้นตีนเลย
จูบแป๊บเดียวพระเอกปากซิดเชียว อันนั้นเกลือแร่สักหน่อยไหม
พยายามบอกคูเตอร์คูเตอร์ ทาปากอ่ะ
ทำไม
เอาที่แบบไม่ติดแก้ม
อ่าฮะ
บอกเอองั้นเอาไว้ไม่ใช้ของบอสแพลดีกว่าใช้อันอื่นได้ติดแก้ม
อ่าฮะ
อ๋อทาผิดอันนี้ของอันนี้ที่ของใคร
อะไร
ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ใช่ของนางเอกนะครับผม
ของใครครับ
ของอีกยี่ห้อหนึ่งเลยตั้งใจให้ติดแก้มไงตั้งใจบอกคูเตอร์เอาไว้
ขนาดจูบไม่ติดแก้มเกือบถึงหูเลยนะเนี่ย
ก็เป็นแค่บทบาทแล้วจะไปจูบพร่ำเพรื่อก็ไม่ได้ต้องให้เกียรติเขาถูกไหมล่ะ
ลิปไม่ติดแก้มหรอกแต่ติดใจ
อะไรนะไม่เห็น อ๋อฝั่งนี้ไม่เห็นขอโทษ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 อุ้ยโทษด้วยทุกคนเขาซื้อบัตรมาดูนะมันมันจะไม่คุ้มค่า
เห็น
เล่นลิเกต้องส่งบทบาทเห็นไหมครับอ่ะเห็นป่ะ
ทางนู้นเลยครับทางนู้นหน่อยกระเถิบไปทางนู้นนะครับกระเถิบไปริมบ่อแม่น้ำหน่อย
ไม่ใช่ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ
อย่าตกใจ
เขาซื้อบัตรมาดูแล้วเขาเสียตังค์เข้ามาแล้วอะ
นึกว่าลอย
เนี่ยแล้วคนเนี่ยเขามาไกลทั้งนั้นเลย เราต้อง slow ใหม่อ่ะสมมติคลิกคลิก YouTube อ่ะคลิกอึ๊บป่ะย้อนกลับมา
อะไร
จะจูบ
คุณตรงเล่นใช่ไหม
เอาเล่นนี่เล่นไงอ่ะจะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบ
จะตบ
จะจูบเสียให้หลบ ไม่ทัน
จวบจวบจวบ
เออ ถือไม้มาด้วย จูบน้อยไป
โอ้ป้าฮันแน่
เป็นสะใภ้ชัยนาทดีกว่า
บ๊ายบายนะ
ไม่น่าเชื่อเลย สิ่งสิ่งลึก โอ้โห อะไร